รายงานความคืบหน้า ขณะนี้ เจ้าของอธิปไตย ได้ทำการนำรถ เพื่อเข้าทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง อ๋อ เรียบร้อยนะครับขณะนี้ เราได้ทำงานใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ของเรา เพื่อทำการนำสิ่งปลูกสร้างถาวรนะครับที่รุกล้ำอธิปไตย ออกจาก อธิปไตยของ เจ้าของบ้านกูนี่แหละ แมว รื้อถอนรื้อถอน มันเป็น หน้าต่างนะมันจะปิดหน้าต่างไม่ได้ หมดหรือยัง เป็นการปฏิบัติการที่แข็งกร้าวมากนะครับ จบรายงานความคืบหน้า การรุกล้ำอธิปไตย ของ บ้านหลังหนึ่ง จบข่าว